ทำอะไรคะ
วันนี้จะมารีวิว
ช็อกจ๋า <laughs> มั่วใหญ่ <laughs> ซื้ออะไรมาใหม่คะ ซื้อสีชอล์กมา
อันนี้ค่ะ อันนี้ค่ะ อันนี้ระบายไปแล้วเดี๋ยวตามเรียน
เออมันก็สั้นใช่ใช่ใช่
มือเปื้อนเด็ดหักแล้วค่ะ
มันหักก็เป็นสองอันนั่นไงลูก เราซื้อมาแล้วก็ออมตังทำหล่นเลยแบบหักเลย นี่คะนี่หักคู่กันนี่เอาออกมา
อันนี้ตอนแม่จะระบายนี่ค่ะ
เออ นั่นก็หักอีกอยู่ตรงนั้นไง แม่วางไว้ตรงกับหนูแล้วใช่ไหมอ๋อ หนูก็ใช้อยู่ใช่ไหม ก็ใช้อยู่ไงใช่ปะอืม ก็เอาสีเหลืองไปสิ เอาสีเหลืองออกไปสิเนี่ย สีเหลือง
ไอ้ชอบสีเหลือง
ไม่ชอบก็ต้องใช้ โอ๊ย ไม่หักเยอะจังเลยอ่ะลูก
สีเหลืองเหรอ
สีส้มก็หัก เนี่ย โอ้ หัก
แม่สีแดงอ่ะ
สีชมพู โอ้ สีชมพูหักเต็มเลยตัง
ไหน
ว้าย นี่ ดูดิ ดูนะหักหมด โอ้โห ตายแล้ว
สีโปรดหนู
หัก
สีแดงไม่บู
เนี่ยหักหมดเลยเนี่ย เนี่ย
โอ้ย
โอ้ย ตายแล้ว อื
ขอเวลาเขียนก่อนเขียน
ม โอ้ หักหมดเลยอะ หล่นแล้วก็หักหมดเลยอะ โธ่เอ้ย อืม เฮ้ย ไม่มีถุงใส่ก็อย่างเงี้ยแหละ พ่อเอา พ่อเขาส่งมาให้แม่ไง ตังมาชนใช่ไหมล่ะ เออ หรือเปล่า
ไม่มันหล่นเองพ่อถือไม่ไหว
เออ พ่อ พ่อมาส่งให้แม่ไง เลยหล่นแตกเลย อืม พ่อนี่ โอ้โห เป็นไงคะ นี่ฝีมือออมตังนะคะ ดูสิคะ รักพ่อจ้า เอ้า ไม่มีรักแม่เลยอ่ะ ว้ายตายแล
เขียน้ไม่พอ
ว ว้ายตายแล้ว แล้วบอกว่าไม่รัก แล้วทำไมเขียนว่ารัก ว้าย
ไม่ได้
<laughs> ไม่เป็นไร แม่ก็แซวเล่น โอ้ ตังนี่ อืม นั่นรูปอะไร โอ้โห รูปอะไรมั่งไม่รู้เนี่ย ตัง อืม มีกระทงกระถางวาดได้สวยงามนะคะหนู นั่นอะไรเนี่ย เขียนว่าอะไรคะ
รักแม่
ไหนอ่านไม่เห็นออกเลยอะ อ่านไม่ออกอะเนี่ย อืม มอม้าก็ไม่ถูกอะ มอม้าก็อะไรอะเนี่ย ไม่ถูกอะ มองไม่ออก มองไม่ออกจ้าหนู
นี่ไงน้องเห็น
อืม ไหนสระเอน ไหนมอม้า
น่าจะเอ
น่ะเห็นไหมมั่วใหญ่แล้วมั่วใหญ่แล้ว ตรงนี้ดีกว่า นี่ตรงนี้ดีกว่า ตัวน้อยๆสิอืม
ไม่ใส่อะไร
เออสระอาทำไมอ่ะโอ้เอาอีกแล้วผิดอีกแล้วรักแมว <laughs> รักแมว
รักบอเอโวเมล
จังโอ้โห น่ะไม่มีแม่อีกแล้วเป็น
อันนี้คือแม่
ไม่มีแม่แล้วเป็นแมวแทนแล้ว ว้าย ไหนสีชมพูสีอะไรไม่เอามาเหรออยู่ไหนอะ
ให้สีฟ้าดูสีฟ้าที่ใช้
เออ นี่ไงที่เราหาไดโนเสาร์ไง แล้วมันขูดขูดขูดนี่ไงเนี่ยเนี่ยเห็นไหม
ใช่นี่หนูขุด
เออเหมือนกันเลยอ่ะที่เราขูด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 อ่ะ
หนูจะทำเศษให้มันลงไป
เหรอ
ต้นที่หนูรัก
นั่นน่ะเหรอ ทำอะไรอ่ะ ขูดกับมันขูดทำไมขูดเขาไปทำไม ฮะขูดเขาลงไปทำไมอ่ะ
หนูรักเขาเขาน่า
อือหือ นี่ลายมือแม่เองวะ I love I love you I love you
ไหนภาษาอังกฤษภาษาไทย
นั่น นี่ค่ะ โอ้ยโอ้ยโอ้ย <laughs> I love you ไม่เขียน I love you too นี่เขียนว่า love ออมตังดีกว่า
ชื่อหนูยาวนะหนูยังไม่รู้เลยว่าชื่อตัวเองภาษาอังกฤษยังไง
เหรอคะ
ภาษาอังกฤษมีตัวอะไรบ้าง ตอน teacher ให้ไปเขียนแบบภาษาอังกฤษนะก็ถ้าค่รูพิมพ์บอกแล้วและหนู
ไม่ก็แม่เขียนภาษาไทยไง นี
สับสนก็เลยต้องให้ teacher เขียนเลย
ไม่เสร็จแล้วเราก็พลิกไงนี่ไงเราพลิกด้าน <laughs> พอเราเขียนเสร็จเราก็พลิกอีกด้าน <laughs> ดีไหมคะ
นี่ไง
เล็บออมตัง ไหนมันเขียนออมตังยังไงนี่มันไม่จะเขียนให้ดู เอาไม่ได้เขียนภาษาอังกฤษโถเอ้ยมาของแม่ซะแล้ว อะไร เอาดันเข้าไป น่าจะเขียนออมตัง
หนูก็รู้ว่าชื่อตัวเองมีตัวเอนำ
ออม ออมตังหมดพอดีนี่หมดพอดี
หนูกัน
แต่เสื้อจู่ๆ
เฮ้ยหยุด
ฮะ
เหมือนเพชร
ว้ายเหมือนเพชรว่ะ นี่ชื่อออมตังภาษาอังกฤษได้ เออเออมีหัวใจด้วย เออ แล้วอย่าไปเขียนเล่นเลอะเทอะตามตามกำแพงตามอะไรเยอะเลอะเทอะไม่ได้นะนี่เราเขียนที่แบบว่าไม่ได้ใช้ มันไม่ได้ใช้ไม่ได้อะไรอะไรเงี้ยเออเราเขียนได้นะคะ อย่าไปเขียนเลอะเทอะตามกำแพงในบงในบ้านตามอะไรอย่างเงี้ยไม่ได้นะ
ต้องบอกพ่อแม่ก่อนนะ
เออเดี๋ยวเลอะเทอะไปหมดนะคะ
พ่อแม่ด่า
เออไม่ก็เขียนถนนถนนนู่น เขียนพื้นถนนได้ <laughs> โอ้ยโอ้ยมองบ่เห็น
แต่นี่ไงเขียนให้ดู
เขียนชื่ออะไรคะ
โอมตาง
อ๋อเขียนชื่อออมตังเหรอคะ อ๋อ โอเค พอแค่นี้แหละวันนี้ มา
หนูกำลังงงหนูหาที่เขียน
บายบายก่อน บายบาย
ไป
เอา เดินไปไหนไม่เอาไม่เขียนแล้วเธอนะ
โอ้
อืม ไปแล้วค่ะ